ขอให้มีความสุขเยอะๆครับ ทุกคนเคารพนับถือครับ บารมีเต็มบ้านเต็มเมืองครับ
พลตำรวจเอกสุนทรคล้ายขวัญนะครับ
ค่ะรอในใจเราตลอดเลยค่ะ
นายทรกับ
ท่านสุนทรค่ะ
กับภรรยาครับพี่ปลางครับพี่ปลางครับ
พี่ปรางด้วยค่ะคู่ขวัญนะคะคู่ขวัญ
แม่แม่ พี่กลางบอกสายหน้า
คู่ขวัญค่ะคู่ขวัญ
ขอยังเป็นกันเองนะครับ
ค่ะ
แล้วพลพลพลตำรวจเอกท่านที่สามนะครับท่านก็เป็นอดีตท่านรองผู้การตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุเทพเดชรักษาครับ
ค่ะ ค่ะท่านก็ ให้เกียรติมาร่วมงาน
นะครับ ก็จะมาพร้อมชมรมเพื่อนสุเทพนะครับขอเสียงชมรมเพื่อนสุเทพเลยครับ
นะคะเย้ เยอะค่ะเยอะเยอะเยอะค่ะ
นะครับ พลตำรวจเอกท่านที่สี่นะครับท่านเป็นอดีตนะครับที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับพลตำรวจเอกวีรพงษ์ชื่นภักดีครับ
ค่ะ ขอพี่ช้างค่ะ
นะครับพี่ช้างยังเยาว์วัยอยู่เสมอนะครับมาพร้อมกับศรีภรรยานะครับ
ก็มากับ ภรรยาแสนสวยนะคะน่ารัก
คุณคุณเอ
ครับ ขออนุญาตครับผม ขออนุญาตครับ
ครับ เอ่อเรียนเรียน พลตำรวจเอกสุนทรใต้ขวัญ ท่านผู้มีเกียรติ เพื่อนในตำรวจที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้พวกเราก็ได้พร้อมใจกันมาอำนวยพร เนื่องในโอกาสคล้ายวันเกิดของคุณจุรีรัตน์รัตนศรีสมบัติ ซึ่งเป็นที่รักของพวกเรานะ แล้วก็ยังมาดูแลที่น้องๆทั้งหลายอย่างที่โฆษกได้บอกว่าน้องดูแลพี่นะจริงๆไม่ใช่ พี่สาวดูแลน้องทุกคนแล้ว นะครับ ครับเพราะฉะนั้นในโอกาสนี้ผมขอเชิญชวนพวกเรา ร่วมกันตั้งจิตอธิษฐานนะครับลูก อวยพรให้คุณพี่จุรีรัตน์รัตนศรีสมบัติ ซึ่งเป็นที่รักของพวกเรา นะครับขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก โปรดดลบันดาลและประทานพรให้คุณพี่จุรีรัตน์ รัตนศรีสมบัติ จงประสบแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพ พลานามัยแข็งแรงตลอดไปและตลอดกาลครับ ใช่ ใช่ ใช่
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
มันต้องเสียงต้นแบบนะครับ แน่นอนนะแน่นอน
ค่ะกลุ่ม กลุ่มนายนะคะ กลุ่มนายนะคะเรียนเชิญค่ะ น้องเอ๋ค่ะน้องเอ๋ค่ะ น้องนางฟ้าปิดท้ายเชิญค่ะ เชิญลูกหลานค่ะ
ชอบชอบชอบดีดีดี ชอบดีใช่ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ เฮงเฮงเฮง รวยรวยรวยเฮงเฮงรวยรวยใช่ ใช่
โย
ใช่
โย
ใช่ใช่ใช่ ใช่
สุดยอดขอบพระคุณแขกผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ เอ่อก็ขอขอบคุณพี่ไปแล้วพี่พี่สมชายพี่สุนทรแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคน ที่กรุณามาอวยพรในวันนี้ เอ่อพรที่ให้มาขอให้กลับไปสู่ทุกๆท่านเป็นพันเท่าทวีคูณขอขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy.